สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงระบบ Cloud SCADA Application นะครับ ที่ใช้เทคโนโลยีของ Industrial IoT ระบบลักษณะนี้มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับงานแอปพลิเคชันแบบไหน เดี๋ยวเราจะมาไล่ให้ดูทีละส่วนกันครับ อย่างแรกเรามาดูกลุ่มลูกค้าที่เหมาะสมกับเทคโนโลยีของ Cloud SCADA กันนะครับ โดยปกติแล้วเทคโนโลยีของ SCADA จะใช้ในงาน process ซะส่วนใหญ่ งานที่มีการผลิตต่อเนื่องกัน เอาไว้จับ temp level weight น้ำหนักกันนะครับ หรือตัว flow ของงาน แล้วก็ดูสภาพของการผลิตมอนิเตอร์และควบคุมสภาพของการผลิต แต่ด้วยค่าใช้จ่ายที่น้อยลงมาสำหรับ Cloud SCADA นะครับ จะสามารถทำให้พวกงาน Automation ที่จับวัตถุจับระยะและจับความเร็ว สามารถที่จะใช้ระบบพวกนี้ได้ด้วย แน่นอนระบบพวกนี้จะเหมาะกับทาง End User นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยานยนต์วัสดุก่อสร้าง โรงเหล็ก อาหารและเครื่องดื่ม หรือว่าโรงงานทั่วไป แต่ว่ามันเป็นการมอนิเตอร์ระบบนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะไม่เหมาะกับพวก Machine Builder Panel Builder หรือพวก Electrical Contractor ต่างๆ อาจจะเหมาะสมกับพวก System Integrator นะครับ แต่เฉพาะ System Integrator ที่ Resale หรือเอาไปขายนะครับตัว Compomax Cloud เพราะว่า End User จะทราบแน่นอนว่ากำลังใช้ระบบของ Compomax อยู่ System Integrator ที่สามารถที่จะไปขายลักษณะนี้ได้ก็คือต้องเป็น Partner กับทาง Compomax เดี๋ยวผมพูดถึงตัวระบบ SCADA ก่อนนะครับ ตัว SCADA เนี่ยย่อมาจากคำว่า Supervisory Control and Data Acquisition แต่ละคำมีความหมายนะครับ Supervisory ก็เหมือนกับคำว่า Monitor Control นะครับ การควบคุมและ Data Acquisition Data Acquisition ก็เหมือนกับ Data Logger ซึ่งในระบบนี้ตัวเซนเซอร์หรือว่าตัวมิเตอร์ก็คือ pick up ข้อมูลจับข้อมูลที่เราต้องการ และส่งไป ถ้าเกิดไม่มี SCADA เนี่ยก็คือจะส่งไปที่ controller อย่างเดียว ตัว controller ก็จะสั่งตัว actuator actuator อาจจะเป็นตัว linear actuator rotary actuator อาจจะใช้พลังงานไฟฟ้า แรงพลังงานลม pneumatic หรือพลังงานน้ำมันไฮดรอลิก แต่สำหรับระบบ SCADA แล้วเนี่ยเซนเซอร์จะส่งข้อมูลตรงเข้าตัวระบบ SCADA หรือตัว Controller จะเป็นผู้ส่งข้อมูล ในเคสที่ไม่มี Controller นะครับ ก็สามารถที่จะรับจากทางเซนเซอร์กับมิเตอร์ได้เลย แต่หลายๆ SCADA นะครับ ไม่สามารถรับตรงจากเซนเซอร์หรือมิเตอร์ได้ ต้องมีตัว Controller คอยส่งข้อมูล Component ของตัว SCADA นะครับ ก็จะมีการรับข้อมูล มีการดูข้อมูล อาจจะมีการประมวลผลนะครับ มีการสั่งควบคุม หรือมีการเก็บข้อมูลคำว่า supervisory นะครับ หรือคำว่า monitor ต้องดูข้อมูลได้ control นะครับ สั่งควบคุมหรือประมวลผลก่อนแล้วก็สั่งควบคุม แล้ว and data acquisition ก็คือต้องเก็บข้อมูลได้ อันนี้เป็นองค์ประกอบของตัว SCADA สำหรับระบบ Cloud SCADA การรับข้อมูลกับการสั่งข้อมูล จะทำที่ตัวอุปกรณ์ใน Edge หรือที่ไซต์งาน แต่สำหรับการประมวลผลและการเก็บข้อมูลจะทำอยู่ที่ Cloud และแน่นอนการดูข้อมูลจะสามารถทำได้ทุกที่แล้วก็ทุกเวลา ระบบที่ใช้เทคโนโลยีของ Industrial IoT แล้วก็ใช้ Cloud Computing หรือใช้ Cloud Technology ด้วยนะครับ สามารถวิเคราะห์ข้อมูลและนำไปต่อยอดได้ เพราะว่าปกติแล้วเราเก็บข้อมูลมาก็คือต้องโหลดเข้ามาลง Excel หรือเอาไปวิเคราะห์ แต่ว่าเราสามารถสร้าง Analytics สร้าง Report ทำการประมวลผลในลักษณะ Business Intelligence System หรือใช้แอปพลิเคชันในการวิเคราะห์ข้อมูลใน Cloud ได้เลย แทนที่จะดึงข้อมูลออกมาวิเคราะห์ข้อมูลในลักษณะอย่างนี้นะครับ เราส่งข้อมูลกลับไปนะครับ ประมวลผลและดูข้อมูลเลยได้ อันนี้หมายความว่าระบบที่ใช้ Cloud หรือ Data อยู่ที่ Cloud แล้วเนี่ยสามารถต่อยอดได้มากกว่าระบบที่เป็น Standalone อยู่ที่ไซต์แน่นอน อันนี้เป็นองค์ประกอบของ Cloud SCADA นะครับ ตัว Controller Actuator Meter หรือ Sensor สามารถที่จะต่อเข้ามาจุดที่รับข้อมูลและสั่งควบคุมได้ เราใช้อุปกรณ์อยู่ สอง อย่างด้วยกันก็คือ Industrial IoT Gateway กับ Industrial Cellular Gateway รวมกัน ครอบคลุมทุกเคสนะครับ ก็คือการใช้ตัว Red Lion เนี้ย convert ตัว Protocol แล้วตัวมันเองเป็น Industrial IoT Gateway ด้วยสามารถส่ง เอ็ม คิว ที ที ขึ้น Cloud ได้ แต่ว่าตัวมันไม่สามารถ connect Cellular เข้า Cloud ได้นะครับ ก็ต้องใช้ร่วมกับตัว Cellular Gateway แต่ตัว Cellular Gateway ตัวนี้ก็มีข้อพิเศษก็คือว่าสามารถที่จะรับโปรโตคอลพวก Modbus หรือรับพวก I O ได้ ถ้าเป็นโปรโตคอลที่ไม่ได้ยากนะครับ สามารถใช้ตัวนี้ของ King Pigeon เป็นตัว Standalone ได้ แล้วตัวมันเป็น Cellular Gateway ในตัวด้วย เพราะฉะนั้นก็คือสามารถที่จะส่งข้อมูลขึ้นคลาวด์ได้ สามารถใช้ทั้งคู่รวมกันในงานยากนะครับ ถ้างานไม่ยากก็คือใช้แค่ King Pigeon ตัวนี้ตัวเดียวในการส่งข้อมูลขึ้นคลาวด์ หลังจากที่รับข้อมูลแล้วก็มีฟังก์ชันในการสั่งควบคุมที่ Edge แล้วด้วยตัวฮาร์ดแวร์ของเรานะครับ ส่งข้อมูลขึ้นมาประมวลผลและเก็บข้อมูลในคลาวด์ เรามีแอปพลิเคชัน Apple Mac Cloud SCADA หรือตัว ซี ซี Lite Cloud SCADA ที่สามารถทำฟังก์ชันสองส่วนนี้ได้ หลังจากที่อยู่ที่คลาวด์แล้วสามารถดูข้อมูลได้ผ่านทุก device นะครับ ที่ใช้ตัวเบราว์เซอร์ และเรายังมี native application มือถือของทั้ง Android แล้วก็ทั้ง iOS อีกด้วย โมเดลนี้เรียกว่า SaaS นะครับ คือ Software as a Service ไม่จำเป็นต้องซื้อเซิร์ฟเวอร์ ใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ต้องบริหารตัวซอฟต์แวร์ที่อยู่ในคลาวด์อีกด้วย เดี๋ยวเรามาดูตัวฟีเจอร์ของ Cloud SCADA กันต่อเลยครับ ส่วนที่เป็นฟีเจอร์คลาสสิกของตัว SCADA นะครับ คือตัว Process Flow Diagram อันนี้เป็นการแสดงลักษณะรูปแบบการผลิตกระบวนการ process ของการผลิตในแบบ Visual นะครับ ก็คือจะเห็นเป็นลักษณะไอคอน ลักษณะนี้อาจจะเห็นเป็นแท้ง เป็นมอเตอร์ เป็นรูปภาพต่างๆ แล้วก็จะมีข้อมูลหรือสถานะปัจจุบันของแต่ละกระบวนการอยู่ ทางซ้ายนี้เป็นของตัว Ignition นะครับ ทาง Apple Mac SCADA ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆอันนี้ แล้วทางขวามือนี้จะเป็นของ ซี ซี Lite อีกส่วนหนึ่งที่จะเป็นส่วนที่ unique หน่อยนะครับสำหรับตัว Cloud SCADA ก็คือตัว Dashboard แล้วก็ตัว Widget ตัว Dashboard ลักษณะนี้เนี่ยเราสามารถเลือกประเภทของการดูได้ อันนี้จะคล้ายๆกับพวกระบบวิเคราะห์อย่างพวกที่ใช้ใน เอ็ม อี เอส ทาง Manufacturing Execution System หรือจะเป็นพวกแบบ Analytic Software มากกว่า อันนี้นะครับก็จะสามารถที่จะเลือก Widget Type ได้เป็นแบบ Diagram ที่เป็น Chart Bar Chart หรือเป็นเส้น หรือเป็น Value นะครับขึ้นเป็นตัวเลขอย่างเดียว เป็น Gauge เป็น Gantt Chart อันนี้บอกถึงสถานะ อันนี้เป็น Pie Chart นะครับ แล้วก็เป็น Heat Map อันนี้ลองดูตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะ Gauge อันนี้เป็นลักษณะของ Diagram นะครับ เป็น Chart Type อันนี้เป็นลักษณะของสถานะ ซึ่งก็หมายความว่ามันสามารถที่จะคำนวณ โอ อี อี นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย Availability ทาง performance แล้วก็ quality ในระดับ machine level ได้นะครับ ถ้าพูดถึงตาม standard ก็คือทำได้ในระดับ cell level ตาม standard นะครับ ก็คือได้ในเลเวลนี้นะครับ ไม่สามารถ aggregate ข้อมูลได้ อันนั้นต้องใช้เป็น Apple Mac Production นะครับ ซึ่งสามารถ aggregate ข้อมูลและออกแบบไว้สำหรับพวก โอ อี อี หรือฟังก์ชันสำหรับ เอ็ม อี เอส System โดยเฉพาะ ด้านซ้ายนี้เป็นตัวอย่างของระบบ MindSphere นะครับ ด้านขวาเป็นตัวอย่างของระบบ Apple Max นะครับ ที่สามารถที่จะโชว์ชาร์ตต่างๆได้ ข้อแตกต่างระหว่างแดชบอร์ดที่มี widget นะครับ กับตัว Process Flow Diagram ก็คือระยะเวลา ข้อมูลในแดชบอร์ดเนี่ยอาจจะแสดงถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างระยะเวลาก็ได้ เช่นสถานะในระหว่างช่วงเวลาของกะนี้ ระหว่างช่วงเวลาของ เจ็ด วัน หนึ่ง อาทิตย์ หนึ่ง เดือนอะไรลักษณะนี้ แต่ว่า Process Flow Diagram ก็จะโชว์ในสถานะปัจจุบันเท่านั้น หรือจะเอา widget มาฝังอยู่ข้างบนของตัว Process Flow Diagram เพื่อแสดงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าเกิดจะผสมกันสองอย่างจะเริ่มงงกับทางตัวข้อมูลนะครับ คำว่า Data Acquisition ใน SCADA นะครับ ก็ต้องหมายถึงตัว Data Logger ซึ่งเก็บข้อมูลอยู่ใน Cloud SCADA แล้วก็สามารถดึงออกมาวิเคราะห์ใน Excel ได้ทุกที่แล้วก็ทุกเวลาอีกด้วย ฟังก์ชันสุดท้ายสำหรับ Cloud SCADA นะครับ ซึ่งเป็นไฮไลท์เลยสำหรับ SCADA ที่อยู่ในบน Cloud นะครับ ก็คือการทำ Alert แล้วก็ทำ Alarm เพราะว่ามันต่อเข้ากับอินเทอร์เน็ตและอยู่ใน Cloud อยู่แล้วนะครับ โดยทั่วไปถ้าเกิดอยากจะทำ alert กับ alarm ใน site ก็ต้องติดพวกแบบ Tower Light หรือ Beacon หรือตัวส่งเสียง เพื่อทำให้คนรู้นะครับแจ้งเตือน แต่ว่าจอที่เราดูอยู่ปัจจุบันในแต่ละวันนะครับ เยอะที่สุดก็เป็นพวกจอมือถือ ซึ่ง Cloud SCADA สามารถ alert เข้าไปในทาง ไลน์ ได้ ทาง เอส เอ็ม เอส ได้ ส่งเป็นอีเมลก็ได้นะครับ ดูบนแล็ปท็อปนะครับในทางอีเมล และก็สามารถที่จะส่งเข้าไปในแอปพลิเคชันอื่นๆได้โดย Integration อันนี้เป็นฟีเจอร์ไฮไลท์ของ Cloud SCADA ครับ อันนี้เป็นจบ part หนึ่งสำหรับตัว Cloud SCADA IIoT Solution นะครับ ที่ไฮไลท์ก็คือเป็นตัว Dashboard กับ Process Flow Diagram นอกจากนั้นก็จะมี Feature ของพวก Data Logger Alert กับ Alarm และแน่นอนดูได้ทุกที่ทุกเวลา ผมได้ Overview ว่าตัว SCADA เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ตัว Feature ของตัว Dashboard ตัว Process Flow Diagram ตัว Data Logger แล้วก็ตัว Alert กับ Alarm ให้ดู มีส่วนที่แตกต่างระหว่าง Dashboard กับ Process Diagram นะก็คือเวลานั่นเอง แล้วบางครั้งก็มีการเอา สอง ตัวนี้มา mix กัน แต่ว่าถ้าเกิด mix กันมากบางทีอาจจะทำให้งงกับตัวข้อมูลได้ เดี๋ยวจะมาเทียบศักยภาพของ Cloud SCADA กับระบบ SCADA ที่อยู่ในไซต์งานให้ดูนะครับ ว่าข้อดีข้อเสียมันชนะหรือแพ้กันยังไง แต่ผมใบ้ง่ายๆเลยนะครับ ว่าถ้าเป็นงานที่ไม่ต้องการควบคุมมากระบบ Cloud SCADA เหนือกว่าแน่นอน ถ้าเกิดเป็นงานที่จะต้องใช้การควบคุม ใช้การควบคุมและต้องการที่ควบคุมอย่างเร็ว ตัว SCADA ธรรมดาจะดีกว่า แต่ถ้าเป็นงานที่จะใช้มอนิเตอร์แล้วก็ควบคุมแค่เปิดปิดเนี่ย ตัว Cloud SCADA มีประโยชน์กว่าอยู่เยอะมากครับ มี Feature เด่นๆ อยู่เยอะมาก ราคาก็ดีกว่าอย่างเหลือเชื่ออีกด้วย วันนี้ผมขอลาไปก่อนเท่านี้ สวัสดีครับ